อันนี้เตาติดแล้ว แต่ ถ้าจำได้คลิปก่อนที่ผมเคยบอกว่า ผมไม่ชอบถังรุ่นนี้เพราะว่า เอ่อ ตัวฝา ตัวฝามัน มันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยแนบ ไม่ค่อยสนิท สู้ สู้ถังอีกรุ่นหนึ่งไม่ได้ นี่มันก็ เท่ากับเป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่า ตอนไปซื้อถังเช็ค เช็คตัวฝาดีๆ ถ้าเป็นไปได้ก็แกะ แกะซีลยาง ที่ฝาออกแล้วก็ลอง ลองเอาปิดทับดูว่ามันแนบกันสนิทดี ดีไหม ว่าถ้า อันนี้ เอามาแบบ ไม่ได้ลอง ไม่ได้แกะซีลยางลองก่อน มันก็เลย ฝามัน มัน น่าจะเป็นกับ เป็นถังที่เขาใส่อะไรบางอย่างหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องมีความมิดชิดมากนัก มันก็เลย เป็นแบบนี้ มัน ซึ่งมันไม่ค่อยดี ไม่ชอบ เวลาเผาแล้วเห็นควันออกเยอะๆอย่างเงี้ยรู้สึกไม่สบายใจ